ซึ่งที่ได้เห็นอยู่นี้นะคะก็เป็นวงโยธวาทิตโรงเรียนกาฬสินธุ์วิทยาสรรค์ซึ่งแต่งกายโดยชุดเขียวเหลืองสีประจำโรงเรียนกาฬสินธุ์วิทยาสรรค์ค่ะ
ขอเสียงสวดสวดต้อนรับนะคะพี่น้อง โดยวงโยธวาทิตนะคะ ตอนนี้กำลังบรรเลงเพลงวันลอยกระทงนะคะ ผู้ใดลองได้กับน้องซอยกันก็ได้ค่ะ
ซึ่งฝึกซ้อมโดยคุณสาราศิลปะและอำนวยการแสดงโดยท่านดรจารุวรรณรัตนมารีผู้อำนวยการโรงเรียนกาฬสินธุ์วิทยาสรรค์ค่ะ
และที่พี่น้องเห็นมีอยู่เห็นอยู่บัดนี้นะคะ เป็นป้ายเทิดพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวหรือรัชกาลที่สิบนั่นเองค่ะ
ซึ่งแสดงถึงความจงรักภักดีของเราที่มีต่อพระองค์นั่นเองค่ะ
และมีเสลียงธงชาติ เด็กน้อยนักเรียนใส่สูทนักศึกษาวิชาทหารถือธงชาติ แสดงถึงความแข็งแรง ความเข้มแข็ง และความเป็นหนึ่งเดียวของชาติไทยค่ะ ถัดมาติดๆค่ะ เป็นเสลียงหลวงพ่อองค์ดำ หลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ประจำจังหวัดกาฬสินธุ์
ค่ะซึ่งพวกเราชาวกาฬสินธุ์ก็ได้นับถือเพิ่นมาตั้งแต่พศ สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ค่ะ จนมาฮอดซุมื้อนี้จนเป็นเวลา ยี่สิบ ปีได้แล้วค่ะ ต่อมาที่ได้เห็นอยู่นะคะจะเป็นขบวนเทิดไทยองค์ราชันรัชกาลที่สิบ พระบรมราช พระบรมฉายาลักษณ์ค่ะ
และมีธงและมีธงประจำพระองค์นะคะ สีเหลืองซึ่งเป็นสีประจำพระองค์ด้วยค่ะ และถือธงนะคะ